สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ทริปการไปเที่ยวภูผาม่าน มี sound effect เป็นของตัวเอง ก็ไปกันทั้งหมด 12 คนนะคะ เป็น the แก๊งคนโสด เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเราจะพาไปแวะแลนด์มาร์คที่ไหนกันบ้างนะคะ ติดตามกันเลย ไป อีกี้ เราอยู่กันที่ไหนคะ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านยายผัดค่ะ
อันนี้มีดียังไงเอ่ย
ก็ราคาถูกค่ะ ราคาถูกบรรยากาศดีนะคะ
บรรยากาศด
มีส้มนะคะ
ี
สามารถเด็ดกินได้นะคะลูกค้า
What แลนด์มาร์คแรกที่เรามาแวะนะคะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวยายผัดนั่นเองนะคะ ก็ค่อนข้างเข้าซอยมาค่อนข้างซับซ้อนอยู่พอสมควรนะคะ เป็นร้านที่แบบว่า เด็ดร้านเด็ดในซอยในหมู่บ้านบรรยากาศดีมากเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน
เส้นเล็กเออไม่ใช่
เมนูอะไรเอ่ยตรงนี้โอ้โหน่ากินมาก
อันนี้คือต้มยำค่ะ
เฮ้ยเราชอบเกี๊ยวที่เป็นโบมากเลย
ดูความเป็นใช่
โอ้กูถ่ายป้าถ่ายป้า ถ่ายวิดีโอ มากินค่ะก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ number one เย้สุดปัง ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ป่าสนดงลานกันแล้วนะคะ อยู่ริมทางเลย เดินทางง่ายมากๆ ตอนนี้เพื่อนๆของเราก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ <laughs> เดี๋ยวจะลงรูปสวยๆไว้ให้ดูนะคะว่าที่นี่ถ่ายรูปสวยขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะคะ บ้านไร่กนกนวล เดี๋ยวพาไปดูบริเวณนะคะ รอบๆว่าเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนคะ พาไปชมบรรยากาศข้างในห้องพักกันนะคะ หลังนี้เป็นหลังใหญ่เนาะ ราคาคืนละ 2,500 พักได้ประมาณ 10 คนนะคะ เข้ามาก็จะเจอนี่เลย ห้องรับแขกนะ มีโต๊ะเก้าอี้ทีวี อันนี้ของพอดีเราเพิ่งมาถึงเนาะยังไม่ได้เก็บอะไรเลย <laughs> โซฟานะคะ ในนี้จะมีทั้งหมดเนี่ย2ห้องนอน2ห้องน้ำด้วยกัน ด้านหลังก็มีบริเวณใช้สอยอีก อุ้ยมีโอ่งน่ารัก ไปดูห้องพักพาไปดูห้องพักด้านบนนะคะ
เป็นบันไดไม้อะทุกคน อู้ชันอยู่นะ ต้องขึ้นลงอย่างระมัดระวังนะคะ
ห้องฝั่งขวา
แดดแอบแรงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเรานอนตอนกลางคืน พักได้หลายท่านนะคะ แล้วก็มีห้องฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือฝั่งที่มองเห็นปิ้งย่างของเราเมื่อกี้ เตียงดีมากเลยนะคะ เตียงหนาค่ะทุกคน ผ้าห่มก็หนาด้วย โอเคเลย
สำหรับใครที่ชอบที่พักที่นี้นะคะ ก็สามารถ search ที่ Facebook ได้เลยว่าบ้านไร่กนกนวลนะคะ คุณจะเจอบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็เป็นค่อนข้างเป็นส่วนตัวเป็น private แล้วก็สามารถที่จะมาเที่ยวนะคะ พักผ่อนกับครอบครัวใหญ่ ๆ แบบนี้ได้นะคะ คืนนี้นะคะ ทีมเราก็จะทำการปิ้งย่างด้วยแม่ครัวที่เกรงที่สุด <laughs> กำลังล้างกุ้งนะคะ ก็มีลานปิ้งย่างด้านหน้าแบบนี้ ใช้สอยได้เต็มที่เลย
เราได้รับพระพรของพระองค์ผ่านอาหารในมื้อนี้พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน กิน